A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty. A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty. A rich man's world. A rich man's world. Beautiful land.
โอ้ เครื่องครัวมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะ <laughs> แล้วกระเด็นเพื่อ ก็ไม่ต้องกระเด็นขนาดนั้นก็ได้เนาะ ชมพู่ ชมพู่ ปกติชอบกินแตงโมมาก รองจากแตงโมก็จะเป็นทุเรียน แล้วก็อันดับ3ก็คือชมพู่ แต่ชมพู่กับทุเรียนอันนี้ก็คือสูสีนะ เราก็เลือกไม่ได้ แต่ช่วงนี้ทุเรียนแพงเราก็เอาชมพู่ไปก่อน
เขาชีวิตมันอาภัพหน่อยเพราะพระเอกเรามาต่างโลกมาอยู่ในดาบ ไม่มีหำด้วย ไอ้เหี้ยนี่ไปต่างโลกไปเป็นดาบไม่มีหำ มีเรื่องหนึ่งเหมือนมันไปเป็นโครงกระดูก
มันสามารถเสกมนต์ได้ทีเดียวต่อทีเดียวคนตายเป็นหมื่น ไม่กระโดดได้ด้วย ลากหัวได้คนผมได้เนี่ย แกที่แกเป็น ทำไมนะ แกไม่ออก จะฟังความ ทำยาระเบิด
ตลกที่นางบอกว่า อะไรวะนางเจอผีแล้วนางบอกว่าแก แล้วเคยเดินผ่านห้องฉันห้องฉันอยู่ห้องสุดท้าย
เอออันนั้นน่ากลัวจริง
แล้วนางก็บอกว่าคุณผี
ก็
ถ้าจะมาหลอกอ่ะต้องให้เลขด้วยนะ
นี่สรุปให้จริงถูกจริง
เออ
ผีบอกอย่าท้ากูเด้อ อย่าท้าฉันนะสาวฉันให้จริง
ทำไมผีมันถึงให้เลขได้วะ
ต้องถามพี่ยมว่าพี่ยมคะสำหรับผีเนี่ยเรามีคุณสมบัติยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือแบบ
ถามพี่โอเค
เออถามพี่ยม ถามพี่ยมซึ่งพี่ยมเราไม่ได้เหมือนพี่ยมที่เกาหลีพี่ยมที่เกาหลีที่ภาพจำกูคือ ลีดงอุกก็จะหล่อมาก
สวัสดีชื่ออะไร ไม่สนใจ
นอนเป็นก้อนขนมปังอ่ะ ผัด ก้อนขนมปังเย่เย่
ก็ส่วนตัวครับแอดคิดว่าพวกมันอาจจะเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติจากพลังงานประหลาดที่อยู่ในถ้ำ หรือที่น่าจะเข้าเขากว่าเนี่ยอาจจะเป็นทฤษฎีที่ว่าพวกนี้เนี่ย เป็นยาครับ ถ้าดูจากสีสันและลักษณะของพวกมันในแอนิเมชันเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าพวกมันเนี่ยดูคล้ายๆกับสิ่งก่อสร้าง ที่รูปปั้นในเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ว่าพวกมันเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่กำลังวิ่งเข้าอุโมงค์มากมายที่อยู่ในภูเขาเพื่อป้องกันไม่ให้ใครก็ตามบุกเข้ามา และเดินทางไปสู่ห้องโถงขนาดใหญ่ที่อยู่กลางถ้ำซึ่งเป็นที่คุมขังบางสิ่งที่ร้ายกาจกว่าพวกมันหลายเท่า ภายในโถงถ้ำขนาดยักษ์พวกทหารกำลังยืนอยู่บนชะง่อน
ไอ้เหี้ยอะไรทา มึงใช้เลือดเด็กปะนี่ใช่ไหมสาเหตุที่มึงอยากจะจับตัวเด็กคือเอามาทาขอบตาใช่ไหม3ครับแอคชั่นครับ แน่นอนครับ การที่คุณจะได้ฉากแอคชั่นที่ดี คุณจะต้องหาคนที่ออกแบบ choreography แล้วก็นักแสดงที่เอามายอมเจ็บตัวในเรื่องนี้ได้ แต่แน่นอนครับ แม่งไม่ worth 50 ล้านหรอก แม่ง worth 200 อ่ะ4ครับ CG ครับ ในซีนนี้ครับคุณจะเห็นไฟคุณ
แปลที่ดูก็คือ she นุ่งขาวห่มขาวเขาเรียกแม่ชี เธอไม่มีผมแล้วไม่ต้องหวีไอ้เหี้ย แย่มาก กูปวดหัวมากคลิปนั้นนะ แล้วแกก็แปลเพลงของเคียร์คำยินดีอ่ะ
อ่านี่ลิซ่า
โอ้โห เจ้าแห่งการแปลเพลงแต่จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างแล้วชอบไอ้นี่อะไรนะข้อคิดสอนใจกระเทย
A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beautiful a rich man's world. A rich man's world. Beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world.
น่ารักจังเลย อันไหนของเรา อันนี้
อันนี้ ไอ้ข้างล่างเจ้าครัวกิ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กะเพราไก่
ใช่ค่ะ
115ค่ะ นะเขาว่ามาขายแพง150ต่อคู่ไอ้เหี้ย
ประมาณ
แซนด์วิช150
แซนด์วิชที่มัน
เป็นครีมเกาหลีแล้วก็มีผลไม้อะ
แต่มันดีผลไม้แบบลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่ได้ซ้อมเลยว่าจะซ้อมคืนนี้ อาจจะ ตุย เฮ้ย เฮ้ย ไหว้ลูกไหว้ไหว้โชว์หน่อยเร็ว
หินอ่อนเขาตั้งชื่อว่า marbling เพราะว่ามันลายเหมือนหินอ่อน แต่เขาไม่ได้เรียกว่า marble แดกได้แล้วครับ
อันนี้ เป็นต้นอ่อนทานตะวัน เราชอบกินมากมากๆต้นอ่อนทานตะวัน กินกันเลยนะคะ
โอ้ยมือสั่น
네 몸속에 장기들이 어떻게 생겼는지 하나하나 찬찬히 구경시킨다.
อุ้ยมันไม่เหลืออะไรเหี้ย
ข้างนอกก็ออกข้างในก็ปอกทิ้งเกิดมาเป็นผักอะไรผักที่
คำคมข้างนอกก็เอาออกข้างในก็ปอกทิ้ง
เออ
ชอบ
วันนี้คำคมเยอะนะ
เออ
ขาดอย่างเดียวไม่คม
โอ้ยอ่านออกมาแล้วมันน้อยไปว่ะเอาอีกสักหน่อยดีกว่าข้างนอกใช่ไหม นี่เห็นไหมแม่บอกมาให้เอาออกเอออันไหนข้างนอกนะอันนี้ข้างนอก
อยากให้แม่ลงมาเห็นตอนนี้จริง
นี่อันนี้ข้างนอก เอาออก เซลเลอรี่นี่มันแทบไม่มีแคลเลยนะสังเกตง่ายๆนะไม่เหมือนผักผลไม้คนที่เริ่มจะปรุงอาหารบางทีนึกไม่ออกว่าชื่อผักนี้แม่งแคลเยอะแคลน้อยว่ะให้แยกระหว่างเนื้อน้ำกับเนื้อแป้งชมพู่อย่างงี้
ชมพู่น้ำเยอะ
มันเป็นโพรงกัดเข้าไปฉ่ำปากแตงโมอย่างงี้
แตงโมน้ำเยอะ
3 2 2 3 2 2 2ขนุนนะขนุน
ขนุนอุ้ยแน่นๆเลยไม่ค่อยมีน้ำแป้งเยอะ
มะม่วงแตงโม
มะม่วง มะม่วงก็น่าจะน้ำน้อย
ใช่แป้งพวกแป้งแคลเยอะพวกน้ำแคลน้อยใช่เนี่ยน้ำเยอะเป็นโพรงๆเป็นใยๆโพรงๆแคลน้อย
เออเว้ย
แต่นี่พี่เอาเข้ารวมกันกับแครอทเลยผัดพร้อมกันได้ขนาดเท่ากันที่แบบเริ่มคิดถึงสุขภาพซึ่งไม่ได้ถามว่ากูคิดถึงสุขภาพแต่เรา35เรายังไม่แก่นะเพราะเราคิดถึงเพศ5แต่สังขารมันไม่มีเหมือนเรา
มันถามว่าคิดไหมมันก็มีบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ว่าต้องจริงจังนะ
จริงๆนะเหมือนกันนะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปีหน้าต้องทำก็คือตรวจสุขภาพกูไม่เคยตรวจเลยแต่ว่า
내가 뭐 흉부외과 의사도 아니고 굳이 그런 건 안 봐도 될 것 같은데 내가 원하는 비율 좀 많이.
เสียดายครับเรามาตอนกำลังปิดพอดีเลยดูได้แค่นิดเดียว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเวลามีน้อยมากเพราะปิด5 โมงเย็นนะครับตอนนี้เป็นโทนที่เป็นนักร้องอ่ะบ้าบอนี่มันก็จะได้มา3แบบที่แบบไม่เหมือนกันแต่แบบสวยมากโดยไม่ต้องแต่งคือเอาง่ายๆคือจบหลังกล้องเลยแบบได้โทนที่แบบเท่ๆเลยนะซึ่งในระหว่างทริปทั้งหมดเนี่ยผมถ่ายมาโดยตลอดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินเล่นที่นี่กันแล้วเดี๋ยวขากลับมาดูกันว่าเราจะลองกลับทางเรือดูเพราะว่าเรือเนี่ยมันจะเลาะไปตามแบบโขดหินอะไรประมาณเนี้ยจริงๆต้องบอกว่าออสโลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากเพราะเมื่อกี้เรานั่งออกมาจากตัวเมืองแค่แบบไม่กี่นาทีอ่ะเป็นพื้นที่เขียวหมดเลยครับเขียวแบบทั้งโซนเลยที่นี่ด้วยเขียวอีไป
น้ำมันในไข่เจียวคือเยอะมาก หนักมือไปหน่อยตอนใส่น้ำมัน
นี่นะเขามีการแสดงแบบ
A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful.